สวัสดีค่ะ คุณครูพี่น็อตของพวกเราชาวเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกคนนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าวันนี้จะถึงวันเกษียณอายุราชการของคุณครูแล้ว วันนี้ส้มโอในนามตัวแทนของกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา ขอกล่าวแสดงความยินดี และขออวยพรให้คุณครูมีความสุขในชีวิตหลังจากในวัยเกษียณนี้นะคะ การเกษียณอายุราชการถือเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากสำหรับคุณครูทุกท่าน ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ส้มโอจะมาเป็นคุณครูนั้น ส้มโอไม่เข้าใจว่ามันน่าภาคภูมิใจมากขนาดไหน จนกระทั่งได้มาเป็นคุณครูที่นี่ และเห็นคุณครูหลาย ๆ ท่านได้เกษียณอายุราชการไป จึงทำให้รู้ว่ากว่าจะถึงวันเกษียณนั้น มันเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากนะคะ เพราะฉะนั้นวันเกษียณอายุราชการจึงเป็นวันที่คุณครูทุกคนควรภาคภูมิใจ ซึ่งโอก็เชื่อว่าคุณครูพี่น็อตของเราก็น่าจะมีความรู้สึกเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากนี้นะคะส้มโอขอให้คุณครูพี่น็อตใช้ชีวิตในวัยหลังจากเกษียณอย่างมีความสุข ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองหลังจากที่ทำเพื่อคนอื่นมายาวนานแล้วนะคะ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมาคุณครูพี่น็อตทำเพื่อเด็กๆ และคุณครูหลาย ๆ ท่าน อย่างเต็มที่ นะคะ ก็ ขอให้คุณครูโชคดี แล้วก็มีความสุขในชีวิตหลังเกษียณค่ะ สวัสดีค่ะ